เอวดีหรือเปล่าคะพี่เป้เอวดีหรือเปล่า ขอดูเอวพี่เป้ใกล้ๆหน่อยได้ไหมจ๊ะ มา ไป one two three ไป
คำจำกัดความของปรัสนีหมายเลขห้าก็คือ ร้องฟิน inner เต็ม ถ้าพร้อมแล้วไปพบกับปรัสนีหมายเลขห้าครับ โอ้โหนี่คือโฉมหน้าของปรัสนีหมายเลขห้านะครับ คุณไทม์ไทยคุณเป้ เห็นหน้าปรัสนีหมายเลขห้าแล้วคิดว่าเธอคนนี้อายุเท่าไหร่
ยี่สิบเจ็ดครับ
ยี่สิบเจ็ดปีคำตอบแรกของคุณครับ มาที่ สายสืบของเรา
เยอะไปครับ ที่พี่บอกนะยี่สิบเจ็ดอะเยอะไป น้องคนนี้ยังเด็กอยู่ เพิ่งผ่านเบญจเพสมายี่สิบห้าครับ
ยี่สิบห้าอ่ะคนอื่น
เด็กลงมาได้อีกนะสำหรับแอร์ค่ะดูแบบไม่น่าจะยี่สิบปลายๆแต่ไม่รู้นะด้วยความจ้ำม่ำเจ้าเนื้อเขาก็จะเลยดูแบบเต่งตึงอะไรเงี้ยไม่รู้ว่าจะหลอกเราได้หรือเปล่าแต่แอร์ว่าประมาณสัก ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่แอร์ตอบยี่สิบสี่แล้วกันค่ะ
แอร์บอกยี่สิบสี่ครับ คุณเอกกี้
กำลังพยายามดูการแต่งตัวก็ยังดูเด็กเนาะเออหน้าก็แต่งตึงอ่ะยี่สิบหก
อ่ะหมอฤทธิ์ล่ะ
ฉันกลัวฉันกลัวเธอ
คิดว่าคิดว่าเด็กเด็กจริงเลยอ่ะเด็กจริงเลยอ่ะน่าจะแบบ มหาลัยยังได้เลย
แต่การยืนยังดูแบบ
เออ
เด็กเนาะ
อ่า ยี่สิบสองแล้วกันครับ
ยี่สิบสองปีหมอฤทธิ์คุณถามไทยคุณเป้คุณตอบครั้งแรกยี่สิบเจ็ดและคุณเหลือตัวช่วยสุดท้ายคือ close up
ไม่ใช้ครับ
ไม่ใช้นะ เอาละโอ้โหไม่ใช้ด้วยงั้นมีเวลาสิบห้าวินาทีตัดสินใจจะยืนยันคำตอบเดิมที่ยี่สิบเจ็ดปีหรือจะเปลี่ยนคำตอบเชิญครับ โอ้โหทำไมเป็นเป็นสองหนุ่มที่ตัดสินใจเร็วเหลือเกิน กดเปลี่ยน จะเปลี่ยนจากยี่สิบเจ็ดปีเป็น
ยี่สิบปีครับ
ยี่สิบเลยโอ้โห ตอบมาแล้วยี่สิบปี มาลุ้นกันเลยครับปรัสนีหมายเลขห้าครับคุณอายุยี่สิบปีใช่หรือไม่ครับ
ไม่ใช่ค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
แนะนำตัวสักนิดหนึ่ง
สวัสดีค่ะชื่อนางสาวอรุณีวังผือนะคะชื่อเล่นชื่อเบาหวิวค่ะ
ชื่อเล่นชื่อเบาหวิวเบาหวิวอายุ
ยี่สิบแปดปีค่ะ
ยี่สิบแปดปี ตอนแรกตอบมานี่เกือบจะถูกแล้วนะ
แต่ตอบยี่สิบนี่หนูแทบโอนโอนเงินให้เลยนะคะตอบยี่สิบ
เออเขาเขาหายไปแปดหมื่นเราจะโอนให้เขาเท่าไหร่ดี
สามแสนกลับบ้านกับหนูด้วย
คนไหนคนไหนทำไมมีอย่างเงี้ยมีดิวได้ด้วยเหรอ
ดิวต้องดิวก่อน
อ๋อต้องดิวไว้ก่อนอ่ะมาถาม เบาหวิวนี่คือชื่อเล่นจริงๆเราเหรอ
อันนี้เป็นฉายาค่ะที่พี่ในวงการตั้งให้
เออเหรอทำไมทำไมทำไมถึงตั้งให้แบบเนี้ย
ก็น่าจะเข้ากับบุคลิกขัดกันนิดนึงอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อให้มันมีแบบอะไรที่มันตัดกันหน่อย
ใช่ค่ะ
แล้วเบาหวิวคืออะไรอะไรเพลงฮิตอะไร inner เต็มคืออะไรคุณเป็นอะไร
เป็นนักร้องที่สาย entertain ด้วยเต้นด้วยร้องด้วย
ถนัดแบบร้องเพลงของใครบ้าง
ก็มีพี่ตั๊กแตนแล้วก็มีแบบว่าลูกทุ่งใหม่ๆที่ที่ขึ้นมาเรื่อยๆก็จะตามกระแสไป
เออเส้นทางกว่าที่คุณจะมาเป็นนักร้องได้นี่คุณไปประกวดอะไรมาบ้างไหม
ประกวดเยอะมากค่ะ
กี่เวทีเท่าที่จำได้
น่าจะเป็นร้อยอยู่ค่ะ
ผลที่ได้คือ
ไม่เคยชนะเลย
เลยเหรอ
ค่ะ
ไปประกวดเยอะๆๆก็ไม่ชนะเลย
ไม่เคยค่ะ
แล้วคุณท้อไหม
ก็ก็มีท้อบ้างนะคะแล้วก็มีแบบว่าเวลาไปตามงานจ้างอะไรอย่างเงี้ยเจ้าภาพจะแบบปฏิเสธคือยังไม่เห็นความสามารถเราอะแต่ก็คือปฏิเสธเราก่อนอะไรอย่างเงี้ยเราก็แบบพี่คนที่พาไปด้วยอะเขาก็แบบว่าเออขอให้น้องแบบแสดงความสามารถก่อนได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยพอหนูแสดงไปเขาก็โอเคงานต่อไปก็มีมาเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่าแล้วเวลาเราไปโชว์เราก็ entertain เขาเต็มที่
ใช่ค่ะเราก็
เรามีแบบแต่งหน้าเองทำอะไรเองอย่างนี้ป่ะ
ทำทุกอย่างเองหมดเลยค่ะ
เหรอแล้วสไตล์สไตล์สไตล์แต่งหน้าเรามีแบบไหนบ้าง
ก็ส่วนมากตอนนี้จะเป็นแนวแบบว่า entertain ตลกอย่างเดียวเลยค่ะ
อ๋อแบบแต่งแบบฮาๆเลยเห็นก็ฮาแล้วอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่ค่ะเพราะว่าเขาบอกว่าสวยๆไม่ค่อยได้แต่แปลกๆมีตลอดก็เลยแปลกๆเลยค่ะ
โอ้ ถ้าเจอของจริงอ่ะ
อธิบายมาขนาดนี้ถ้าไม่เห็นเบาหวิวโชว์มันก็ไม่เห็นภาพ
ไม่ได้
วันนี้โชว์ให้เราสักหน่อยได้ไหม
ได้เลยจ้ะ
อ่ะงั้นไปดูโชว์จากเบาหวิวกันเลยครับ
คนสวยส่งเสียงหน่อยจ้า ได้ยินเสียงดังตึงตึงเอวก็ทึกอยากบรรเลงอาการเป็นจังอยากเด้งเส้นแอวเข่ง แล้วเรา ก็เข้าใจคือกันจักว่าแอวคอยเป็นอย่าง หรือว่าเป็นน้ำเส้นจางย้อนควายตามแต่ปีก่อนมา แอวลั่นปัดลั่นปัดลั่นปัดอะแอวลั่นปัดลั่นปัดลั่นปัดเสียงแอวมันลั่น เสียงดัง ดังปัดปัด ปัดปัดปัดแอวลันปัดลันปัดลันปัดอ่ะแอวลันปัดลันปัดลันปัดเสียงแอวมันลัน เสียงดัง ดังปัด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  ก็อย่าสิไป หาหมอ มีบ่นอยาแก้เส้นเดา เพื่ออาการจะทุเลาเพื่อมันเศร้า อะเดาตามเสียงเพลงใครเอวดีขอดูเอวหน่อยได้ไหมคะ เอวดีหรือเปล่าคะพี่เป้เอวดีหรือเปล่า ขอดูเอวพี่เป้ใกล้ๆหน่อยได้ไหมจ๊ะ มา ไป one two three ไป พี่ทำไทยเอวดีหรือเปล่าจ๊ะไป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  สุดยอด นักสืบว่าไงจ๊ะ ไปค่ะอย่ายอมแพ้ค่ะ หอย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  อันนี้เหมือนไม่มีแรงเนาะ เฮ้ย ได้ยินเสียงดังตึมตึมแอวกะคึกอยากบรรเลงอาการเป็นจังอยากเด้งอาเส้นแอวเข่ง แล้วเรา บอกเข้าใจคือกันจักว่าแอวคอยเป็นอย่าง หรือว่าเป็นน้ำเส้นจางย้อนควายตามแต่ปีก่อนเอวมา แอวลันปัดลันปัดลันปัดเอ้าแอวลันปัดลันปัดลันปัดเสียงแอวมันลัน เสียงดัง ดังปัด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 แอวลันปัดลันปัดลันปัดแอวลันปัดลันปัดลันปัดเสียงแอวมันลันเสียงดัง ดังปัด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  ก็อย่าสิไป หาหมอ มีบ่นอยาแก้เส้นเดา เพื่ออาการจากทุเลาเพื่อมันเศร้า เดาตามเสียงเพลง ได้ยินเสียงเพลงจังหวะดนใจ อะต้องเดาใส่ เฮ้ยอะจนแอวลั่นปัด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 
โอ้โห เดี๋ยว เบาหวิวออกมานี่เออใครแต่งหน้าให้เนี่ย
ค่ะ แต่งเองค่ะ
แต่งเองเลย สไตล์นี้เลย
ใช่
โอ้โหอ่ะถ้าท่านผู้ชมดูอยู่แล้วสนใจอยากจะติดต่องานติดต่อได้ที่
อ่าช่องทาง ไอ จี นะคะ ที ยู ซี เค หนึ่ง เจ็ด สอง ห้า สาม ห้า นะคะแล้วก็ Facebook กับ YouTube พิมพ์ว่าเบาหวิวเจอเลยนะคะแล้วก็เบอร์โทรติดต่อ งานนะคะ ศูนย์ หก หนึ่ง แปด สองสี่เจ็ดศูนย์หกหนึ่งค่ะ
วันนี้ขอบคุณเบาหวิวนะครับ
ซัสซัส E N S E ขึ้นชื่อว่าเซนก็รู้จักกันดีซัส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  E N S E ถ้าบอกว่าเซนก็รู้จักกันดีซัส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  E N S E ใครบอกว่าเซนก็รู้จักกันดีซัสซัสซัส E N S E ก็พวกเรานั้นทำรายการทีวี เซนทีวี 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 เซนทีวี.